มาก ๆ เลย นี่ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายด้วยในโปรเจกต์ Line Up นะคะของ Star Hunter Entertainment ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมภูนะครับ รับบทเป็นพระเอกจากเรื่องรักรสนมจืดครับผม
สวัสดีครับผมนีนนะครับ รับบทเป็นนมจืดจากซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดครับผม
สวัสดีครับ ผมโบโซนะครับ รับบทเป็นป้อมปราบครับ
สวัสดีครับ ช้างนะครับ รับบทเป็นศัตรูพ่ายครับ
สวัสดีครับ โอมอนครับ รับบทเป็นเทนครับ
สวัสดีครับนิวตันครับรับบทเป็นพระรองครับ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ รับบทเป็นบิวตี้ค่ะ
สวัสดีครับผมแทมนะครับ รับบทเป็นสมชาติครับ
สวัสดีค่ะ เจนนี่นะคะ รับบทเป็นหญิงแย้มค่ะ สวัสดีค่ะ แพมค่ะ รับบทเป็นแจนค่ะ
ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดนะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว romantic comedy feel good นะครับก็จะมีความใสๆน่ารักน่ารักนะครับซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องราวของนมจืดนะครับซึ่งจะเป็น นักเรียนคนหนึ่งนะครับที่จะมีความสมชื่อเลยเขาชื่อว่านมจืดเขาจะมีนิสัยที่จืดชืดมากๆ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับต้องมาเจอกับคนที่ชื่อว่าพระเอก ซึ่งจะมีนิสัยที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาจะมีความเซอร์เซอร์เป็นหนุ่มของศิลปกรรมศาสตร์นะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยติดตามกันว่าทำไมนะครับทั้งคู่ถึงได้มารักกันได้ครับ
แล้วถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนในซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Star Hunter Entertainment ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะนี่คือนักแสดงนำจากรักรสนมจืดนั่นเองค่ะ